ว้าว เฮ็ดแนวกินอีกแล้วจ้า แต่ว่ามื้อนี้เราสิต้มมาม่าเด้อทุกคน ใส่นี่ลงไป คิดอยากกินต้มมาม่า สารพัดผัก แต่กี้ว่าสิไปกิน เฝอเนาะ ก๋วยเตี๋ยวนะแม่ทุกคน จบที่ต้มมาม่า บาทเบิดหลายบาทไปเห็นว่าบาทอันนี้ ใส่ไข่สองหน่วย ใส่ไส้กรอกไปด้วย ใส่แล้วจ้า อันนี้เราจะเอาไปให้นาอมรินทร์กิน
โอ้ น่ากินมากค่ะ
ว้าว อันนี้แกงหน่อไม้ซาวแสงทุกคน อันนี้ต้มมาม่า ไล่แมงวันแน่ สบายดีสบายดีตอนบ่ายเด้อเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคน คันเข้ามาบ้านแล้วเป็นอันอืดอันอยากคันออกวิทย์เฮือนแม่นหิวข้าวหิวน้ำโลด แล้วก็เลยพากันต้มมาม่าแต่กี้นะชวนกันไปกินเฟอ
แล้วมันก็ปีดลง เฟออยู่หันแซ่บ
น้ำเออระวังจอกขวามเบิ่งจอกน้ำมันถือกับไฟนะสะเลงเงงอยู่
เออมาสิปีดแล้ว
เจ้าตั้งดีๆเด้
ใช่ลงมานี่บอก
มาเด้อทุกคนกินข้าวบ่าย ข้าวเพลแหละแต่ว่าบ่ายโมงยังบ่ได้พากันกินอยู่
ค่ำแล้ว
เพิ่นแกงหน่อไม้เองเพิ่น
เก่งแล้วก็เฮ็ดเค้ก
เป็นหมูไม้ยังบ่ได้กิน
สองมื้อ
มื้อวานนี่ต้มไว้
แล้วก็จะว่าอีห่านี่ให้เด็กกินน้ำแดงน้ำแดง น้ำแดงค่ะ นางติดน้ำแดง
น้ำอันนั้น
เมียกุมารกราบสบายดีจ้า
น้ำอัน น้ำสติงไข่ดีอีเด้
บ่อยากปลดหมวกได้ชู
อืมบ่งาม
หัวล้านบ่
กินบ่ปลดหมวกก็ได้เนาะ
เห็นได้ก็เห็นรถนะ
เฮ็ดชีวิตของเราชีวิตฉันไข่กับกับ เก่งหน่อไม้ใส่บักหอยเรือ
แต่บ่ฮ้อยสัง
โอ้ย นานๆมาหาหลานหลานก็ต้มมาม่าให้กินกับข้าว
เบิ่นพาเฮ็ดอยู่ อยากไปนำ
แม่ใช่ดิ
โอ้โห
งานในดีปีนี้ทั้งนี้ยังไม่ได้ไปเต็มที่เลย
ไปมื้อเดียว
ไปสองมื้อ
เฮ็ดเฟืองก็ออกได้ของเขานะ
ไปสองมื้อ มื้อไปนำกันแล้วก็มื้อ ด้าน
แล้วก็มือไปเก็บ
ไปกับมีไปเก็บ ที่เขาเห็น
เอาเอาเอา
อันนั้นเอิ้นไปเก็บซื่อๆบ่ได้ไปหา
อืมไปไปหา
เขาเห็นไว้ให้
แล้วบัดนี้ ต้มอย่าต้มเพิงนะมันอยากเละนี่ คือเอาลงน้ำร้อนเอาขึ้นโลด
มันได้
มันบ่ได้หยำ
ย้านเจ้า อยากหยังอยู่บ่บ่แล้วเพราะว่าเจ็บแข้วเจ็บหยังก็กินเว้อ
อีดี
ก็เพื่อเจ้าแหละ
จั่งบ่ยาก ต้มอื่นโลด
กินไปพอดีพอตาย นางไอ้มักแกงใหม่เนี่ย แกงกินเพื่อกิน
มันเบิดบ่ยอดอันนี้
เด้ ไข่ก็แตก
ยอดมะรุมมาแหละ
อืม
ตั้งให้แต่เกาะ มันบ่คิวบ่
แกงส้มแซ่บก็แล้ว
อืม เขายังมัก แต่อยู่บ้านเรามันบ่มีพริกแกง
มันบ่มักแกงส้ม
ต้มมาม่าใส่ยอดมะรุม
งบเท่าไหร่เนี่ยลูกชิ้นจักจักอันบ่นับ ประมาณสี่อัน เก้าบาทสี่สิบบาท ห้าสิบบาททั้งไข่ งบห้าสิบบาทผู้เด้อถวย
เอามาสองบ่
มาม่าสาม
สามห่อซาว น้ำลายเด้อ
เบิ่งเบิ่งเสร็จแล้ว
ต้มจากหม้อ
บ่เดี๋ยว
จากซอง
ทำ
<laughs> หมายถึงว่าจักสองจักหม้อ หม้อเดียว
ต้มซองเดียวซองซองพอ
ยันบ่อิ่ม
นางจะกินเองนะคะเดือ
ตอนเราไปเฮ็ดนะเราแบบอยากแรง กินข้างซ้ายเด้อ
ระบ่าวก็ใช้ ชีหวานก็ใช้
บ่บอกเอาเส้นแข็งๆดูฉันก็เฮ็ดแล้วแหละ
ใส่บ่ต้องต้มเด้อเด้อ
ฉันยังบ่ได้หยำ บ่เข้าใจนะกินก็ปวดแขวแล้วนี่ ปีนี้เราก็สิกินมาม่าแล้วบ่เอาดิ มื้อนี้น่ะข้อยขี้คร้านไปซื้อฉันข้อยก็บ่กิน
ไปไส ไปสิไปกินไส
ข้อยอยากไปกินอยู่บ้านทึบ
โอ้
มันไกล
ไปกินหอย
จักว่าเราอยากนำไปจักแกงหน่อไม้
เราบ่กิน มันบ่มีประโยชน์เรา
อ้าวเฮ็ดปวกแน่ๆเลยทุกคนอ้าวอ้าว
เอาจั่งใดฝนเริ่มตกใหม่บาดนี้ยังบ่ออกอยู่ โพดเด้อ
ชอดใต้พายเจ้าไปเบิ่งไงคะ
ไอ้แป๊บเก็บบัดข้อยนำบ่จักว่าไอ้แป๊บเลาเก็บบ่อนใด
ไป
บ่ตาย
มันเก็บหลายบ่อนแต่บ่อนอีแม่บ่อนทึกแล้วเราไปจอบวัน
อืม
จะเมื่อวานไปออกมื้อนี้ติ
แต่บ่
ออกมาสองปีแล้วยังบ่ได้เก็บอยู่
ตายจนสองปีสามปี
จนสิเฒ่าก่อน
บ่ได้กินเทิงเนี่ยจะมา
มันไข่เบิดแมงวันแมงวันแต่ว่าเอาไปเอามาทำไมหรอ
นางต้มตั้งสามห่อพุ่น
กินเบิดแล้วพู้นละห่อเหลือห่อหนึ่ง ในถ้วย
ข้อยอยาก <coughs> อยากตำอีกนะสองห่อ
คันหาว่าเออนี่เรียบร้อย
ตอนมันหิวนะมันก็คิดอยากไปทั่ว
อืมเกือบเขาถามว่าทำเป็นอะไรเจ้าไปเซ็งนะเป็นตาได้อยู่ เป็นตาเป็นคือไอ้แสงน่ะเป็นหยังข้างห้องสองปีมา
หาเขาสองปี ปห้า
เพิ่นล่ะบ่เรียนหนังสือเลยเนาะ
คันเขาพักให้เรียนเพราะว่าดีใจบ่ได้ไปเล่น
ลูกแต่ยังบ่รู้จักอยากเรียน
ทำไมกูได้สอนน้องไปก่อน
กินบักกอกจ้ะเขาเชื่อ จากคู่ยังยัง
สมัยเราน่ะแม่สอน อีแม่โคตรเก่งเลยนะ
เขียนตัวนั้นนั่นนี่แล้วจับมือเขียน
อือ ไต้ไฟตะเกียงแล้วบ่มีไฟฟ้าไต้ไฟเรียนหนังสือ ซุมื้อนี้เดะ
มีไผผ่า ตึกเจาะ
บ่เรียน
แท้ก็สิของหยังเนาะ
อือ แท้น่ะมันทะ ด้วยความที่มันทันสมัยนะเด็กน้อยอะ
แฮ่งโง่ไปทางอ่าน
ควรควรสิเรียนนะ
บักลำทองมันยังอ่านบ่ได้ มสามมันมาเรียนจนเครียดเก่งจนเครียด
ด้วยแบบสภาพแวดล้อมสังคมกิริยามารยาทคือทุกอย่างแตกต่างเบิด แต่
คนละเรื่องเลยคนละส่วนเลย
แต่อยู่ในเมืองมันดีไง ดีบ่อนเด็กน้อยมันมีมารยาทกว่ากัน เอ้า
พื้นฐานเขามันดี มาเปรียบเทียบคนในเมืองกับคนบ้านนอก
แต่ว่าบ้าน
ยังไงบ้านนอกคือบ้านนอก
แต่ว่าบ้านนอกก็เรือนที่ดีมันก็ ก็มีอยู่แต่มันก็ส่วนน้อยไงเนาะ ถ้าเปรียบเทียบอะ แต่เขาว่ามัน มันหลายไง
คือว่าเกิดมาก็เรียนพื้นฐานที่ดีเนาะ
อือ
เรียนก็
อันนี้ก็คันพ่อแม่สอนอยู่เรือนดี
การสอน การสอนหยัง
ก็ดีอยู่
ดีมาพื้นฐานดีเบิด
พื้นฐานดี สังคมดี ชีวิตดี
อย่ามาเปรียบกับฉันเลยค่ะ อย่ามาเปรียบคนบ้านนอก ดูค่ะ คนละชั้นกัน พอเข้าเมืองไปเอาความบ้านนอกบ่
อือ กินสิ